ขอต้อนรับเข้าสู่หลักสูตร Handheld Mastery หมวด Photographic Psychology หรือภาษาไทยก็เป็นเรื่องของจิตวิทยาการถ่ายภาพ หมวดนี้ส่วนมากเป็นพอดแคสต์คุณจะเปิดแล้วหลับตาเพื่อฟังเฉยๆก็ยังได้ เพราะว่าเนื้อหาส่วนมากเนี่ยทำเพื่อปรับชุดความคิดให้เหมาะสมกับการถ่ายภาพโดยส่วนใหญ่นะครับ หัวข้อในวันนี้เราก็จะพูดกันด้วยเรื่องของกล้องถ่ายภาพดิจิตอลตัวแรก เป็นประเด็นที่ผู้เรียนหลายท่านสอบถามเข้ามา เพราะว่ามีความกังวลว่าซื้อมาแล้วกลัวผิดหวังกลัวใช้งานยาก หรือไม่ตอบสนองความต้องการจริงๆขึ้นมาเนี่ยเขาจะทำกันยังไงนะครับ ออกตัวก่อนว่าเนื้อหาทั้งหมดนี้ไม่ใช่การตอบคำถามหรือชี้นำให้ซื้อตามนะครับ เป็นเพียงการเล่าเรื่องของผมให้คุณฟัง ผมอยากให้คุณเนี่ยจินตนาการถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วลองคิดดูว่าถ้าเป็นตัวคุณเอง คุณจะตัดสินใจแบบเดียวกันกับผมหรือไม่นะครับ กล้องถ่ายภาพดิจิตอลตัวแรกสำหรับโลกการถ่ายภาพของผมเลยคือ Fujifilm FinePix X100 นะครับ ตอนนั้นราคามือหนึ่งประมาณ 39,900 บาทนะครับ มันเป็นกล้องกระทัดรัดที่เปลี่ยนเลนส์ไม่ได้ เหตุผลที่ผมซื้อผมอยากให้คุณดูนะ เหตุผลที่ผมซื้อ 1 มันออกใหม่ 2 มันเล็กสวยงามพกพาง่ายเห็นแล้วอยากใช้อ่ะมันเท่นะครับ 3 มันถูกอ้างว่าเซ็นเซอร์มีความละเอียดมากกว่าเซ็นเซอร์ตลาดนะครับ เหมือนกับว่าเป็นเซ็นเซอร์ออกใหม่นะ 4 เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของผม เพราะว่างานของผมตอนนั้นเข้าๆออกร้านอาหารบ่อยครับ ก็จะ ไม่ตกเป็นที่สนใจนะครับ ถ้าผมพกกล้องใหญ่เข้าไปในร้านนะมันก็คงดูแปลกๆเนาะแล้วก็ 5 คือเปลี่ยนเลนส์ไม่ได้ ผมซื้อมาเพราะว่าผมจะทำหมันตัวเองไว้ก่อน <laughs> ผมจะไม่งอกเลนส์ออกมานะครับ คือพิจารณาดูแล้วเนี่ย5ข้อจะมีข้อ 2 กับข้อ 4 ข้อ 2 กล้องมันสวยพกพาง่ายไอ้ความที่กล้องมันสวยนี่แหละมันทำให้ผมอยากพกออกไปใช้ ผมเชื่อว่ากล้องที่ดีเนี่ยก็คือกล้องที่ผมเห็นแล้วผมอยากใช้อะครับ มันจะเลวร้ายขนาดไหน ผมก็ยังอยากใช้มัน ส่วนข้อที่ 4 กล้องเหมาะกับไลฟ์สไตล์ในการถ่ายภาพทั่วไปในชีวิตประจำวันพวกคาเฟ่หรือร้านอาหาร อันนี้คือผมซื้อเพราะว่ามันเป็นฟังก์ชันที่ ผมจำเป็นต้องใช้ไงนะครับ ดังนั้นข้อ 2 กับข้อ 4 เนี่ยมันมีทั้งความจำเป็นและความต้องการอยู่ ความจำเป็นคือสิ่งที่กล้องตอบสนองได้จริงๆ ส่วนความต้องการจะมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวครับ เอาจริงๆนะ ตอนนั้นถ้างบประมาณผมมีน้อยกว่านี้นะครับ น้ำหนักในการเลือกใช้กล้องของผมจะมุ่งไปที่ความจำเป็นมากกว่า เพราะว่ากล้องราคาแพงมากๆในปัจจุบันนั้นแฝงไปด้วยการตลาดเกี่ยวกับตัวเลข แล้วก็ปัจจัยอื่นที่มีความจำเป็นน้อยกว่า เช่น ราคาของแบรนด์ หรือว่าฟังก์ชันที่เอาจริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้พวกกันสั่นนะครับสำหรับผมถือว่ามันไม่จำเป็นนะ คราวนี้ลองนึกถึงอีกสถานการณ์หนึ่งถือว่าเป็นอีก scenario หนึ่งกันแล้วกันหนึ่งเนี่ยสมมติว่าผมเป็นมือใหม่แต่ผมไม่มีความรู้อะไรสักอย่างเกี่ยวกับกล้องเลยครับ วันดีคืนดีผมอยากจะได้กล้องสักตัวหนึ่งผมก็นั่งค้นข้อมูลไปเจอเพจของอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่ง ใช้กล้องของค่ายค่ายหนึ่ง ด้วยความที่ ผมไม่รู้จักอะไรเลยนะครับ ผมก็ต้องโฟกัสไปยังกล้องที่เขาใช้จริงไหมวันดีคืนดีผม message หลังไมค์ไปถามว่ากล้องเป็นไงใช้ดีไหมหรือเป็นยังไงนะครับ ผมไม่รู้หรอกว่าสปอนเซอร์เขา เขาจะเป็นค่ายนั้นไหมนะครับคือค่ายเขาจะเป็นสปอนเซอร์หรือมีค่าธรรมเนียมอะไรให้กับอินฟลูเอนเซอร์ท่านนั้นหรือไม่หรือว่าความเอ็นเอียงปัจเจกของอินฟลูเอนเซอร์หรือที่เราเรียกกันว่า bias นะครับจะทำให้เราซื้อกล้องตามเขาได้ในที่สุดหรือไม่ไหนจะเป็นเรื่องของความชอบอินฟลูเอนเซอร์คนนี้เกลียดอินฟลูเอนเซอร์คนนี้อีก หรือเพื่อนๆรอบตัวเราอีกครับก็เป็นปัจจัยที่มีอิทธิพลสำคัญในการที่ทำให้เราเลือกซื้อกล้องใช่ไหมไหนจะตอนเดินไปซื้อกล้องที่ร้านอีกครับ เราก็ไม่รู้อีกอะว่าเซลล์ขายกล้องจะแนะนำกล้องที่เขาได้ค่าคอมมิชชั่นมากกว่าหรือไม่หรือว่าหลังร้านเป็นยังไงกันจริงๆหรือว่าเซลล์คนนั้นเก่งจริงหรือไม่อะไรเงี้ยแล้วจะทำยังไงครับทีเนี้ยเราจะหลีกเลี่ยงความผิดพลาดในการเลือกซื้อกล้องถ่ายภาพดิจิตอลครั้งแรกที่ดูเหมือนมีโอกาสพลาดน่าจะสูงแบบนี้ได้ยังไงนะครับ ผมก็สรุปคร่าวๆมา5ข้อผมรู้แหละไอ้คนที่มันเรียน Handheld Mastery เนี่ยมีกล้องกันหมดแล้วนะครับแต่ว่าคนที่ไม่มีเลยถ้าคุณกำลังฟังอันนี้อยู่เนี่ยคุณลองเอา5ข้อเนี่ยไปคิดดูนะ 1. คุณต้องแยกให้ออกระหว่างความจำเป็นกับความต้องการนะครับถ้าเงินน้อยให้น้ำหนักกับความจำเป็นให้น้ำหนักกับเหตุและผลในการเลือกซื้อนะครับถ้าคุณรักการถ่ายภาพและจริงจังกับมันขึ้นมาจริงๆหลังจากซื้อมาได้สักระยะแล้วเชื่อผมเถอะเดี๋ยวตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4คุณก็งอกมาในภายหลังอย่าเพิ่งไปจัดเต็มกับกล้องตัวแรกจนกว่าคุณจะถ่ายภาพไปสักระยะนะครับ อย่าลืมนะครับ เงินน้อยคุณมีโอกาสพลาดได้น้อยสิ่งที่จะทำให้คุณได้เปรียบคนที่มีเงินมากคือคุณต้องศึกษาเยอะๆนะครับแล้วมันจะทำให้กล้องตัวแรกของคุณพลาดน้อยไงนะครับต้องการอะไรจากกล้องกันแน่ถ้าซื้อมาเพื่อทำงานหรือมันจะสร้างเงินให้กับคุณในอนาคตได้คุณก็ค่อยเพิ่มน้ำหนักเข้าไปเอาความจำเป็นนำหน้ามาก่อนดีที่สุดถ้าคุณรักมันมากเห็นแล้วอยากพกออกไปใช้ทุกวันมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีเข้าไปใหญ่ด้วยเหมือนกันนะครับ 2. อย่าตกเป็นเหยื่อการตลาดนะครับ กล้องดิจิตอลในช่วงนั้นที่ผมอยู่ยุคนั้นมันแข่งกันเรื่องตัวเลขพิกเซลทั้งที่จริงแล้วเนี่ยเรามีความจำเป็นในการใช้งานพิกเซลที่ระดับหนึ่งอย่างกล้องปัจจุบัน ผมว่า16ล้านขึ้นไปกำลังดีนะครับมันเหมือนกับว่า คุณซื้อโทรทัศน์เข้าบ้านนะคุณจะดูโทรทัศน์ที่จอมีความใหญ่ประมาณเท่าไหร่สำหรับผมผมว่า 50-60 ผมก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วผมต้องถอยครับเว้นเสียแต่ว่าในบ้านผมมีโรงหนังอยู่อะไรเงี้ยนะครับ ถ้าซื้อมาเพื่อใช้โพสต์ลงโซเชียลหรือแปะบล็อกทั่วไปเนี่ยกล้องเดี๋ยวนี้ทำได้หมดแล้วฮะ แล้วก็เรื่องของสีที่ว่ากล้องนี้ใช้แล้วผิวแบบสวยนะครับผิวอมชมพูเอาเข้าจริงถ้าเรียนแต่งภาพไปได้สักพักนะทำสีแบบไหนก็ได้ทั้งนั้นนะครับ เอาข้อที่3นะครับแนะนำนะฮะสำหรับเซ็นเซอร์รูปภาพควรมีขนาด APS-C ขึ้นไปแล้วล่ะจำไว้ว่าเซ็นเซอร์รูปภาพในกล้องเนี่ยเป็นหัวใจหลักที่อาจจะบ่งชี้ถึงคุณภาพของภาพถ่ายซึ่งในปี 2023 เป็นต้นไปผมแนะนำขนาด APS-C ขึ้นไปนะครับอยากรู้ไหมฮะว่าทำไม เหตุผลก็เพราะว่ากล้องถ่ายภาพจากสมาร์ทโฟนในปัจจุบันเนี่ยเขาพัฒนาให้ภาพถ่ายมีคุณภาพสูงมากขึ้นเรื่อยๆจนเริ่มเบียดพื้นที่ส่วนแบ่งของกล้องดิจิตอล compact ไปแล้วนะฮะเราไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยเซ็นเซอร์จะถูกพัฒนาคุณภาพไปจนถึงขนาดไหนและขนาดจะเล็กลงหรือไม่ ถ้าวันนั้นมีมาถึงจริงๆเนี่ยผมคงต้องมานั่งทำคลิปใหม่แน่ๆเลยนะครับ ข้อที่4นะครับถ้าเป็นไปได้อย่าไปสนเรื่องของค่านิยมมากนะครับกล้องตัวแรกในชีวิตผมเนี่ยเป็นกล้องเพียงตัวเดียวที่ผมซื้อมาแบบมือหนึ่งนะฮะแต่หลังจากนั้นจนถึงปัจจุบันผมก็ใช้กล้องมือสองมาตลอดเลยครับผมไม่แคร์ด้วยซ้ำว่ากล้องจะต้องใหม่เอี่ยมเพราะคนที่เพิ่งซื้อมาลองแล้วขายทิ้งในปัจจุบันก็มีเยอะเต็มไปหมดลองไปหาใน Marketplace ดูกล้องมือสองสภาพดีๆพวกนี้มีส่วนต่างของราคาที่น่าสนใจมากอย่าไปซื้อที่ถูกผิดปกติคุณอาจจะโดนโกงได้นะครับ เอาละข้อสุดท้ายแล้วนะครับความคล่องตัวครับหรือ mobility เนี่ยผมให้เป็นปัจจัยที่มีความสำคัญมากขึ้นในอนาคตนะฮะกล้องจะมีขนาดเล็กลงเรื่อยๆมีเรื่องเล่าให้ฟังอยู่เรื่องหนึ่งนะครับคือนาย A เนี่ยใช้กล้อง DSLR เขาถามนาย B ว่า ไปซื้อกล้อง compact มาทำไมนะครับทำไมไม่ซื้อกล้องแบบเขาล่ะ หลังจากนั้น2คนก็แยกย้ายกันนะครับก็เราก็ไม่รู้หรอกว่าถ่ายภาพอะไร3ปีต่อมา นาย B นะครับกลายเป็นอาจารย์สอนถ่ายภาพนะครับส่วนนาย A ยังนอนกลิ้งอยู่ที่ห้องนะครับสำหรับกล้องเขา เพราะว่าโอกาสและไลฟ์สไตล์ของเขาที่เขามีงานประจำนะครับ มันทำให้ มันไม่สะดวกในการพกกล้องติดตัวไปฝึกฝนไงโอกาสเรียนรู้ก็น้อยกว่า ผมไม่ได้บอกคุณเลยว่า กล้อง DSLR ไม่ดีมันดีมากนะครับกับคนที่ใช้เพราะผมก็มีกล้องประเภทนี้อยู่ด้วยแหละนะครับ แล้วก็เรื่องที่เล่านี้มันเป็นเรื่องจริงนะครับเพราะว่านาย B ก็คือคนที่กำลังพูดคุยกับคุณอยู่นี่ไงนะครับ ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เป็นประสบการณ์ของผมเองผมไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องตัดสินใจแบบนี้นะครับเอาเข้าจริงนะผมก็ไม่ไปนั่งบอกหรอกว่าคุณควรจะทำยังไง อีกอย่างคุณก็เป็นผมไม่ได้อยู่แล้วคุณอาจจะเลียนแบบหรือว่า ใช้ผมเป็นแรงบันดาลใจในบางอย่างได้ แต่สุดท้ายคุณก็ต้องเป็นตัวของคุณเองอยู่ดี เรียนรู้ในสิ่งที่เห็นว่ามีประโยชน์แล้วนำไปใช้นะครับขอให้คุณโชคดีกับการซื้อกล้องนะหรือว่าถ้ามีกล้องแล้วก็ขอให้โชคดีกับการถ่ายภาพก็แล้วกันนะครับ